สวัสดีค่ะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ทางเรามาจากแบรนด์เรือบุญนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักแบรนด์ของเราก่อนเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยเกิดจากการไปทำบุญนะคะ เนื่องจากว่าตอนงานพระราชพิธีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ที่มีให้ไปเคารพพระบรมศพนะคะ ตอนนั้นทางแบรนด์เนี่ยได้ทำเครื่องหอมจากดอกไม้และสมุนไพรไปแจกในงาน เนื่องจากเราเห็นคนเป็นลมเยอะมาก ปรากฏว่าได้เสียงตอบรับดีมาก มีคนมาสั่งให้มาซื้อ อันเนี้ยให้ช่วยทำแล้วเพื่อเอาไปแจกในงานแบบเดียวกันเยอะมากช่วงตลอด สาม เดือนจนกลายเป็นว่าเราเกิดแบรนด์ที่ชื่อว่าเรือบุญขึ้นมาค่ะ จากการทำบุญในครั้งนี้ โดย product แรกก็คือตัวที่เราไปแจกในงานนั่นเลยค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ product ตัวถัดมาตัวที่สองอะค่ะก็เป็นตัวพัฒนาต่อยอดมาจากตัวที่หนึ่งก็คือจะเป็นน้ำมันเย็นดอกไม้นะคะ ที่เห็นในกล่องจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ไซส์เล็กนะคะ ก็คือไซส์ที่ถืออยู่ทั้งสองไซส์จะมี packaging ลักษณะเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นหัวสเปรย์นะคะ ก็คือเวลาใช้เนี่ยค่ะก็คือให้ใช้ครั้งละหยดนะคะ เย็นได้ สามสิบ นาทีเลย ตัวนี้จะแก้ในกลุ่มของคนที่เป็นไมเกรนออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยากก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยสำหรับรุ่นที่ถืออยู่นะคะ จะเป็นรุ่น ห้ามิลลิลิตรนะคะ รุ่นนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทแล้วค่ะ แล้วสำหรับไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ ใหญ่เป็นสามเท่าของขวดเล็กเนี่ย สิบห้ามิลลิลิตร ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อันนี้คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอน คุณลูกค้าเนี่ยสามารถไปหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็น Big C ทั่วประเทศไทย หรือว่าจะเป็นฟู้ดแลนด์ทุกสาขาเรามีจัดจำหน่ายนะคะรีเจนสยามหรือว่าช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือ ไลน์ โอ เอ ของทางแบรนด์เรือบุญก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ